สอนวิธีการแก้ไขหน้าปกใน Canva นะครับ ก็กดที่ลิงก์นะครับ พอกดเสร็จแล้ว ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ดูได้อย่างเดียวไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะว่าผมไม่ได้แชร์ให้เป็นสาธารณะนะ อันนี้ทำเป็นแม่แบบเฉยๆ เราก็ต้องไปที่คำว่าไฟล์นะครับ เราก็เลือกคำว่าทำสำเนานะครับ เพื่อที่จะสร้างเป็นของตัวเองขึ้นมานะครับ พอทำสำเนาแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแถบใหม่ขึ้นมา ตรงนี้นะครับ ในส่วนของหน้าเนี่ย ผมจะล็อกแม่กุญแจล็อกตำแหน่งเอาไว้หมดเลยนะครับ แก้ไขได้เพียงแค่ตรงชื่อนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นชื่อของตัวเองให้เรียบร้อย ส่วนรูปภาพตรงนี้ก็แก้ไขโดยการเหมือนเดิมครับ ก็คลิกค้างเอาไว้แล้วย้ายข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนำมาคลิกค้างเอาไว้ลากแล้วมันจะดูดเอง ทีนี้จะสังเกตว่าตรงหัวเนี่ยมันจะ เราก็ทำการดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิกแล้วคลิกค้างไว้ลากมันลงมานะ แล้วกดคำว่าเสร็จแล้ว ทีนี้ผมก็จะทำแม่แบบเอาไว้อย่างเช่น ยังไม่มีวิทยาฐานะเป็นสีเขียว ชำนาญการสีส้ม แล้วก็ชำนาญการพิเศษสีม่วงนะครับ ทีนี้ก็จะสังเกตว่าผมเนี่ยทำงานอยู่ที่หน้า1และหน้าที่2นะครับ ผมจะส่งออก2หน้านี้แล้วนะ เสร็จงานแล้ว ผมแค่แก้ชื่อแก้รูป ก็ไปที่คำว่าแชร์ แล้วก็เลือกคำว่าดาวน์โหลด ตรงนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนประเภทไฟล์ให้เป็น PDF ก่อน นี่เปลี่ยนเป็นมาตรฐาน PDF นี่นะครับ หลังจากนั้นผมต้องเลือกด้วยว่าผมจะเอาหน้าไหนบ้าง ของผมทำงานอยู่ที่หน้า1กับ2 ผมก็ติ๊กถูก อันนี้มันติ๊กทุกหน้าอยู่ แล้วก็ไปติ๊กหน้าที่ไม่ใช่ออกนะครับ แล้วกดคำว่าเสร็จแล้ว ของผมก็จะเป็นหน้าที่1และ2 ถูกต้องแล้ว ผมก็กดคำว่าดาวน์โหลด หลังจากนั้นก็รอโปรแกรมทำงานเสร็จครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นไอคอนดาวน์โหลดขึ้นมาเองครับ ตรงนี้นี่มาเรียบร้อยแล้ว หน้าปกของผมครับ